ผึ้งหรือตัวมิมกับโมโหนะครับแล้วบินมาบักยางหลายจับไฟกับบ่ได้ท่านผู้ชม
เขาเอิ้นผึ้ง
พอท้องแรกก็เลยบอกกล่าวปู่ใหญ่ในวัดร้าง
แปลกมาก ผึ้ง เป็นฝูงไม่กล้าเข้ามาบริเวณนี้แล้วครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ
บ่เมาวะ
มีมาหาคอยแล้วคุณเริ่มมาหาคอยแล้ว
เว้ย มึงสิมาเก่งกู
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดร้างนะครับ ก็มากับทีมงานนะครับวันนี้บ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เช่นเคยครับมาครั้งแรก มักจะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ทีมงานก็มากับ
FC ทั่วโลก
หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับพ่อต้องแลนะครับแล้วก็มาวิน
ทั่วโลกทั้งวัน
channel นะครับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ
แม่งแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ
เจ้าห้องบริมาหมดนี่โดนพอบน ไปทำความสะอาดได้เนาะ
เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะครับ ทางขึ้น
มาขอโชคขอลาภกันงวดนี้ นะครับ
เป็นยังไง ปู่ใหญ่ในวัดร้าง เป็นพระประธานใหญ่คุ้มอยู่นี่ดูแลไหม
ครับผม นะครับ เพราะว่าผมเปิดไฟได้ไม่นานนะท่านผู้ชม มิมนะครับ
มิม
มิมไออะไรนะ
พึ่ง
ฮะ
พึ่ง
พึ่ง พึ่งหรือพึ่ง
พึ่งพึ่งพึ่ง
เอาพึ่งนะ พึ่งต่อยหรือต่อยนานแล้ว
พึ่งต่อย
อ้าวตกลงพึ่งต่อยเหรอ
พึ่งต่อย นี่ แขนศอกค่อยอ่ะ
พึ่งต่อยพึ่งต่อย
อ้าว
มันต่อยอ่ะมันกัด
ตกลง แล้ว โดนอะไรต่อย
ต่อต่อย
ตัวบ่ตัวคือพึ่งคือแตน
ต่อ
พอท้องแรเบิ่งบ่นะครับเนาะดูตัวมัน
ไม่แต่ก่อนโดนอะไรต่อย
คัน
ไม่อะไรต่อย
พึ่ง
เอาแล้วตกลงอะไรต่อยอ่ะแต่ต่อยตอนไหน
ตอนเมื่อกี้อ่ะ
แล้วโดนอะไรต่อย
พึ่ง
พึ่งต่อย เอาแล้วอะไรต่อยอ่ะ
พึ่งต่อยเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม ก้อนสิเข้ามานี่
อ๋อ
มองจอดรถท่านผู้ชม
มิมแมน
คือเอาไฟว่างไว้ปุ๊บ พึ่งหรือตัวมิมกับโมโหนะครับแล้วบินมาบักยางหลายจับไฟกับบ่ได้ท่านผู้ชม
เขาเอิ้นผึ้งผึ้ง
นะครับ
พอท้องแรกก็เลยบอกกล่าวปู่ใหญ่ในวัดร้างผู้ขาพวกผู้ขามาดีมางามทีมงานหนุ่มอามคนเดิมอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาให้ขอบอกบริวารปู่ใหญ่ในวัดร้าง
หลวง
ให้ผู้ขามาถ่ายทำรายการมาดีมางามเข่งๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านนะครับเนาะ มาดีมางามครับอ่ะสาธุไปที่บ่มีดอกอ่ะ บอกคนละ
ครับ
บริวารเพิ่นตัว
ขอทำความสะอาดก่อนนะครับณจุดตรงนี้นะครับ
รกมากเลยครับ
นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่ถ้าเรามาขอรู้จะเห็นหญ้าที่เขียว
นี่ไม่กลัวที่ได้ยืด
แต่นี่มันเป็นหน้าแล้ง
ไม่กลัวว่ามันเพิ่นเอาลงไปลางบ่ ลงบ่เนาะ
เห็นบ่
แต่ว่าที่จริงเขาเดี๋ยวเอาศาสตร์มานำบ่
เอามา
เอาที่สบายเอาศาสตร์มาปูเจ้าก่อนเดี๋ยวก็จะว่ากันเดี๋ยวยางหาไม่กวดมา
เอาที่เลี้ยงดิ
เอาศาสตร์มาปูเจ้าก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมของนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับโอเคครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทั้ง4ช่องเลยนะครับ
ตัว
เฮ้ยแบงค์ ฮ้อน
เอาเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
เนี่ย
ไม่รุน
ไม่ใส่
อีดีไม่หาย
ยังไงว่างอยู่นี่มี
อ๋อนี่ไง ผึ้งต่อย นี่ไงโอ้ยขอที่ครับผมไม่อยู่ในขางจริง นะครับ ก็เมื่อตะกี้นะครับท่านผู้ชมนะตอนที่ผมเข้ามานะครับ คือเราไปเจอมิ้มใหญ่
บอกว่าโยกคืน
เราไปเจอมิ้มใหญ่นะครับคือมันเป็นฮะ
พึ่ง ภาษาอีสานเขาเรียกมิ่ม
ก็มิ้มใหญ่ไง
มิมใหญ่
เอาถึงๆเด้อ
เพิ่ม
เอาให้มันถือ
เอาทั้งนี้ก็ว่าเพิ่งบัน
เพิ่ม
ก็คือว่ารังผึ้ง แต่ไม่ใช่รังเป็นตัวผึ้งใหญ่นะครับท่านผู้ชมเด้อคือ
ภาษาอีสานเขาเอิ้นผึ้งหลวง
อ๋อผึ้งหลวงอ๋อนะครับผึ้งหลวงนะครับ นะครับ
ผึ้งหลวง
โอ้ตัวใหญ่ดี
เพิ่นว่าขันมาอยู่หม่องใดนี่หม่องขันโน่นนี่นั่นดีเด้
แม่มันอุดมสมบูรณ์
บัดที่นี่ เรามาทุกที่ทำไมไม่มี
แต่ไม่รู้ครั้งนี้มี
ไม่แล้ว
ไม่สาดแล้ว
ไม่สาดทะลุลงไปเลย
ไม่เป็นไร
เอาคมเอาคม
มาไหม แบงค์จะได้ไหม
แบงค์มัน
แบงค์ชักชาได้แบงค์
บ่มันเห็ดอันนี้ล้นแล้วมันไหล
สงสัยเบ้าแบงค์นี่ บอกยังบอกกับตื่นรู้หรือ
ระวังเด้อ
พอยังมาดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้น้องแบงค์ติดสอเสือหลาย
หนังสือ
สาวบอก
หนังสือ
สาว
มันเป็นนอหนูขึ้นคอน มันเป็นสอเสือ
เสือ
บอ ไปซื้อของทางมายี่ท่องสาติดสาหลาย
โอ้ สอไปหลายอย่างเนาะ
แมนสออาสา
ระวังหัวเขาเด้อ
นะครับท่านผู้ชม นะครับมาบอกกล่าวนะครับท่านผู้ชมเนาะบอกกล่าวกับไอ้
เอาหนีไปซะก็เดี๋ยวนี้พอไปอีก
นะครับ พระประธานเพิ่นเพราะว่า มาขอโชคขอลาภพอผมเขินไปได้มาขอมองนี่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอไปกลางเลย
กายเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะ อ่ะบอกกล่าวเพิ่นครับผมอ่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกเก้าคน
อ่ะ สาธุ อาวินบอกกล่าวเพิ่นแล้ว
พนมไม้สีหัว สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธานองค์ใหญ่ พร้อมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ผีป่าผีเขาผี สถานที่นี่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายท่านหลายองค์ ลูกหลานกับบ่ฮู้จักชื่อก็ขออนุญาตถ่ายทำคลิปขอโชคลาภ นำพระประธานองค์ใหญ่ที่วัดร้างกลางป่าใหญ่วันนี้ทางทีมงานช่องมาวิน channel นุบามคนเดิมพอทองแลคนเดิมป้าต้อยคนมีเซน บ่าวแพ็ก channel พร้อมด้วยน้องแบงก์ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำก็ขอ โปรดเมตตาสงสารลูกหลานให้ได้3โตตรงๆของงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ขอให้ดังเปรียงปาง3โตเข่าตรงๆเต็มๆเลขท้ายรางวัลที่1เด้อพระประธานองค์ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สาธุสาธุ
สาธุสาธุ ถือว่าเขามาเมื่อนี้ เจอผึ้งหลวงเนี่ย เอามาโชคดีเลย
ดีโชคดี
แม่นดิ
เพราะว่าทุกเที่ยวเขาก็เจอ
อีหลี ทุกเที่ยเขาบ่เจอ
โชคดี
เที่ยเขามา
ใครผู้ได้เจอโชคดีเลยผึ้งหลวง
หนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ที่เขามาแบบเนี้ยทุกครั้งที่เขามาเนาะต่อย เขาบ่ได้มาโดนแล้ว
อืม
ประเทศนี้ช่วงระหว่างที่เขาบ่ได้มาโดนเนี่ยสงสัยผึ้งหลวงเฮ็ดห้างไหม ช่วงระหว่างเฮ็ดห้างไหม
เดี๋ยวอ้ำ ช่วงที่เขาเห็นเผิงหลายๆนี่คันเปิดไฟมันสิบินมาผีเลยเด้
เออ
พอท้องแรกเพิ่นมาจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออที่พ่อบอกมาแรกๆ
เออ
แม่น
พอท้องแหลมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็คือเว้ากันว่าหันว่ามาวินปะต่อยหนุ่มอามเพิ่นว่าทายทำบ่ได้แล้วเฮา
อืมแม่น
อืม
เพิ่นวาจั่งซี่เพราะว่ามันหลายครับเนาะวันที่นี่พอต้องแลก็เลยย่างเข้ามา ก็บอกกล่าวจมปากจมคำมาเถอะครับเนาะ มันก็เลยบ่มีครับก็ขอเพิ่นเนาะครับเนาะ คือมองหันจำได้บ่
อืม
มองเพิ่งหลายๆมองหันละ
อ๋อเสื้อขาด
ตรงเสือก
มองหันละ
ตรงเสือก
ที่ว่าคันพอต้องแลเว้าบ่ได้ครับโดนตีปากมาแล้ว
อ๋อแม่น
มองหันแล้วครับนะเอ้าฮู้เนาะผู้ใดเบิ่งเว้าบ่ได้
อัศจรรย์มากครับท่านผู้ชมอัศจรรย์อีหลีอ่ะบ่น่าเชื่อเลย
โดนมาหรอ โดนครับโดนมาแล้ว
เอาไปไปยังเซียมซีเลย
อ่ะปะต้อยเจ้า
บอกก้าวปุยดีงวดนี้ปังปังหลด ลองแล้วแล้วครับ
ทานองค์ใหญ่มื้อนี้
เสียวเตียว
ลูกหลานทางช่องทางทีมงานหลายๆช่อง
เสียวด้วยอ่ะ ไข่มีคนเบิ่ง
ก็มาขอโชคขอลาภ
จ้องเบิ่งเฮาอยู่เดะ
แมน
กับวัดร้างกลางป่าใหญ่ ขอให้ ได้สามโตเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่2พฤษภาคม2567นี้ เพิ่นสิให้ตัวใดก็หยิบออกมาเลยเด้อเสี่ยงเซียมซีสามใหม่เด้อสาธุ ปังๆเด้องวดนี้
อืมสองโตล้วนมาพร้อม
หยิบ
ลงใหม่อ่ะ
กัน
หยิบให้หนุ่มอาม
เอาขาน
มา
ผู้สายตาดีๆ
ตัวไหน
สองไม้แรกออกมาแล้วครับ
28
งาม
28
28ครับท่านผู้ชม
ครับ
28
28สวย
28สวย
ต้องหันมันออก79
แมน
28อาจจะเป็น88ก็ได้นะครับ หรือว่า2882
มีขึ้นเลื่อนมาวิน
นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอิหยัง
ยังวิน
บ่เป็นที่เฮาออกบ่หัน
พูดได้ไหมเงี้ยสวง
ผมมีดิ
อย่าที่ว่าบริวารเว้าถึงเพิ่นเราเพิ่นสั่งลูกน้องมั่ง
ฮะ
องพูดเลย
หักไทยหลังเด้อ
ผมมีเดี๋ยววิน
เออ
บ่มีหยังนะ
เออ
ต่อ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาดี
เอาไปไป
บ่ได้อย่าตื่นอย่าทวงผู้ขาครับ
แบ่งมาตัวละมาแล้ว
ไม่ตัดสิน
งามครับงาม
281
สุดยอด
281
28
1กับ7พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
เอา
หรือ28เลยนะ
หรือ
287
287 281 287เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
โรงเรียนมาวินต้องเข้าแล้วครับ
สำหรับตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่เลื่อนมาวินนะครับเนาะ
แต่ว่า
เดี๋ยว
อัศจรรย์ใจบ้านเศร้าได้ยัง
แมน
พึ่งไม่กล้าเข้ามาในบริเวณ
เพราะ แรกก็คิดอยู่ว่า คือท่านผู้ชม วัดล่างนี่พอท้องแลมาหาอยู่3 มือนะครับ ถึงเจอ มือที่3ขันบ่ได้เอาขันหามาขอเชิญเพิ่นก็สิว่าเปิดทางให้พอท้องแลเห็น
ที่แหลกๆเลย
เด็กแรกเลยคือพอต้องแลบัดที่นี่ขันมีหยังอยู่ในนี่คือจังเฮามาเจอผึ่งเจอหยังบ่หันพอต้องแลต้องกล่าวครับเราต้องบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ
แปลกมาก พึ่งเป็นฝูงไม่กล้าเข้ามาบริเวณนี้แล้วครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ ขนาดไฟมี1 2 3 4
ตั้งหลายดวงเนาะ
ไฟตั้ง5ดวง
อยู่หันเปิดไฟกับบ่ได้
เปิดไฟใช้หน่อยๆมันก็มาตอมเนาะ
เลยครับ ตรงที่จอดรถตรงนั้นที่เปิด
อัศจรรย์ขนาดบ่ไกลกันเลยดิ
เปิด แมนนะครับ
คือตอนเข้ามาครับท่านผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
ตอนเข้ามาเนาะ
อัศจรรย์ใจมาก
ผมว่าจะเปิดกล้องตรงนู้นว่าจะ
ลุงอาไปเปิดไฟก่อน
ไปเปิดไฟก่อนปุ๊บท่านผู้ชมเอ้ย มิ้มหลวง
พึ่งหลวง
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 เป็นภาษากลาง
พึ่งหลวงนะครับตัวบางอย่างไงเลย
ตัวอย่างใหญ่เลยครับ
เอามัน
พึ่งหลวง
เดี๋ยวจะช่วยแปลให้หนุ่มอาม
เอาเมียนข่อยมาวินเพิ่นไหลหาดข่อยเพิ่นบอกก็ว่าต้นไม้ใหญ่ <laughs> ข่อยก็เลยกลายเป็นแบบว่า
เออ
มันบอกผิดบอกถูกมันท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยครับ คือมิมตัวบักยางไงเลยเนี่ย บินมาบินแบบมาเป็นกลุ่มได้ไหม
เปิดไฟว่าอะไร
เปิดไฟไปเลยนะครับ
เอาง่ายๆคือตอมเลย
คิดว่าทีมงานจะถ่ายทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ เนี่ย ที่เรียกว่าผมก่อนเรียกว่า
ลุงอาร์มติดตั้งกองถ่ายอยู่
ติดตั้งกองถ่ายแล้วว่าเอาวินน้องเขาถ่ายคลิปไปเลยละเพราะว่ามิมมันหลาย ที่นี่พอต้องได้จุ๊ๆกับยางมาจุดถูกบอกเกา
องค์พระประธาน
เสียงทางนู้น
เสียงทางพี่
ได้ยิน
แค่
แค่ทางนี้
เสียงดังอยู่ท่าน
เดี๋ยวไม่ยัง
คือจังเป็นหมูใหญ่เลยคำที่เว้าถึงเดี๋ยวนี้
แต่ว่าอามเขาต้องฝ่าวได้ยัน บ่มั่นใจกันว่ามีมสิเขามาเพิงสิเขามาบ่เขามา
นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ
ก็มาบอกกับเพิ่นบอกกับ พระประธานว่าให้พวกผู้ขาทายถ้ำรายการแล้วก่อน
จังว่า
จังมาเอามาที่นี่เร็วๆเข้า
เมื่อจังมาก
พอต้องแล
เอาเลยอาม
จากที่
มาขอ
ยางว่า
ถั่วขอหลายแบบตึกนี่ท่านผู้ชมเสี่ยงนี่ครับ เสี่ยงนะเนี่ย
เงินอี
เข้าป่ามันก็เข้ามาลึก
ใช่
คือเสี่ยงนี่ครับอาวุธติดตัวบ่มีอะไรเลย
ถูกต้องครับ
คือเขาบอกว่าจะมาเจออีกอย่างแน่นะครับกลางค่ำกลางคืนเด้อ อ่ะทีนี้เสียดายต่อย
มันใกล้เขามาเราติ ฟังเสียงดังไกลเขามาเด่น
มันก็ยังเป็นฝูงเลยเด้
แมน
เป็นฝูงเลยเด้
ก็ยังเสียงมิ่งเสียง
เอาท่านบ่เฮา
เออ
เดี๋ยวทุก
ทูบใหม่
ไปทูบใหม่เบิด
เดี๋ยวไม่เราสองตัวตัวที่สามกำลังเคิงครับเอ้า
และอีกอย่างหนึ่งนะ เอารถมาวินมา ทะเบียน
5153ครับ
ทะเบียน5153
งาม
ตบมือครับ เอออย่าเพิ่งตบครับ ตรงกับเลขทูป เป๊ะเชะเชะปะ
เลขทูบเท่าไหร่
5
3 5 7
เอาแล้ว
357 7กับ1
ตรงกับ
พี่น้องกัน
357นะครับ
ตรงกับกอท่อรถเจ้า
เลขทูป
โอ้ยคนขี้ลุกเลย
357เอางี้ถ้าไม่เชื่อ
1 กับ7
เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ตรงกับกอท่อรถ
เนาะ
มาวิน
แล้วก็ผมจะพาส่องดูตามจุดต่างๆ ขององค์พระประธานด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อไปโอเค
ถึงว่าเสียงไกลมาไกลมา
ไปนะครับท่านผู้ชม
ต้องรีบแล้วครับต้องทำเวลา
มาไม่หนีนี่เอามาท่านไปเฮา
เอาพระท่านดีๆแล้ว
โบเน่ได้ขันไฟอยู่ผุ่นทับนะอามนะ
มองดีแล้ว
เต็มเลยได้มั้ย
วนๆเลยแล้ว ไม่ ลองดู ยัง ดูทาง
ถึงหลวง
ไปครับท่านผู้ชม เสียงพึ่งกำลังมานะครับตอนนี้
ไปแล้วแต่บินมา
เดี๋ยวลื่นมาอยู่ไป
เพราะว่าต้อง save ทีมงานไว้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าเผิงกำลังมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ผึ้งหลวงกำลังมา
โอ้โหดวงจันทร์อยู่ ข้างบนพอดีเลยนะครับ
357นะครับ เลข3นี่คล้ายๆเลข5อาจจะเป็น557 357
คืออะไร
7กับ1พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับโชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับผม
เดี๋ยวไปดู
ไปเนาะค่ะ
ผมรีบๆเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขธูปกับวัดร้างกลางป่าใหญ่นี่
เลขทูบนะครับ
ขอกับองค์พระ
357นะครับ
วันนี้นะครับผมคิดว่า
357นะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ
357เอาเลข3คือขาดไปแบบนั้น
ครับ
เจอผึ้งฝูงใหญ่เลยนะครับ
นี่เนาะค่ะ357หรือ351
ขนาด
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขทูบนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
คือมันดูได้หลายแบบนะ
แม่น
จะดูเป็น ถ้าเอาจริงๆน่ะ
ตัวแรกคล้ายๆเลข5ดิอ่ะ
ดูดีๆเด้อ
เป็น3เป็น
มันดูเป็น557หรือ357หรือ657
เออแมนแมนแมน
อย่าลืมว่า7กับ อะไรไม่รู้อ่ะ
7กับ1
ที่เป็นกัน
นะครับ
โอ้ โรงเรียนมาวินต้องเข้าแล้วนะครับ อ้าวแต่ผู้ชมถ้าอยากรู้ว่าเป็นเลขตัวใดก็แคปไว้นะครับแต่ว่าเบิ้งแค่เป็น357เนาะ เป็นประมาณนี้เลย นะครับ แคปมา
นะครับ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้เพิ่นเอิ้น พระอิหยังครับ หัวเพิ่นคือบ่มี
เหยียบยังอวิน โอ้โหเบิ่งเอาเลยเราต้องเบิ่งไฟ
ทางของการ
นะครับ
ข้างหลังนี่คือข้างหลัง
พึ่งเหลืองเต็มเลยนะคะ
เขาไปไกลพยายามจะขัดน้ำขัดเขา
ที่นี่ ที่นี่นะคะ ถ่ายคลิปอะไร
ตรงเนี้ยที่เคยเห็นนะแต่ก่อนจะเห็น628
อัศจรรย์
จะเป็นประมาณนี้
นะครับวันนี้
วันนี้
ป้าอาถรรพ์เลยนะครับปราสาทเก่านะครับ
ตัวเลขอะไรหรือเปล่าครับ
กับเบื้องบอกเลยที่มันไฟมันแจ่มหมดนะครับ
องค์พระประธาน
ปิดไฟกับว่าเห็นนะครับเปิดไฟดีกว่า
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ดีครับท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์ดี สาธุสาธุสาธุบ่เคยพบเคยพอเคยเห็น จึงเขาเต็มๆนะครับ ศักดิ์สิทธิ์แห่งครับ นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระประธาน ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมด้วย วิญญาณทุกท่านทุกดวงที่อยู่ วัดร้างกลางป่าใหญ่แห่งนี้นะครับ ทางทีมงาน
อันนี้
คนเดิมป้าต่อยคนเซนบ่าวแพ็ค
ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วก็น้องแบมก็จะได้
ผมเห็นเป็น47นะครับ
แล้วก็
47หรือ87นะครับหรือ81นะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ มาวิน channel
โอเคครับ
ตาม
ตามนั้นนะครับ
คนเซนบ่าวแพ็ก channel
จะเอาประมาณนี้ดีกว่า
ก็เท่าไหร่คนเดิมด้วยนะครับ
คือเลขธูปได้มา357เนาะ แล้วก็เลขเซียมซีได้มา
สวัสดีครับ
281
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ ขอให้โชคดี
ว่า ก็ขอให้นะครับ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับ ทุกคนนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ใครที่ดูจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้นะครับบ่าวแพ็กก็จะขอนะครับกราบลานะครับ องค์พระประธานนะครับ แล้วก็ลา FC นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ FC นะครับทุกคนนะครับทุกท่านเลยนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม บ่าวแพ็กก็จะกลับแล้วนะครับ ขอสวัสดีครับ
นี่ไหมขออุตส่าห์ถอยไว้ดิ นี่ครับโอ้นี่ครับมันมีประชาคลิปเราไม่ดูในกาเก็บไฟฉายแม่เผิงหลวงเดี๋ยวเออประมาณ นี่แม่เผิงหลวงตัวบางไงท่านผู้ชม เห็นบ่ บ่มีบรรยากาศเก็บไฟฉายเลยไม่จะเผิงครับผม เปิดไฟฉายไปเลยครับผมเผิงครับ โอ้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 
ไปสู่กันแน่ละ
เอาวิ่งจากจันมาบังหัน โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยว คือแบบมิมนะครับประกาศให้ไม่มีบรรยากาศเก็บไฟฉายเลย เผิงหลวงครับ เอาที่นี่เอาฝาไว้เด้อที่นี่
บ่เมาว่ะ
นี่มาหาคนแล้วคุณเอาเออมาหาคนแล้ว
คนได้สิเมาก่อน
เอาจะได้ที่ห้องที่นี่
ทั้งคนทั้งหลาย
โอ้ยพอทั้งแรงไอ้เจ้า ระวังพอทั้งแรงไอ้
เอ้ยพ่อเอาไปที่ห้อง
เออบ่กล้าเข้าใกล้ได้ดิ
โอ้ยพอเก่ากันได้มิมไหม เพิงดวงท่านผู้ชมเพิงไง
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
เว้ย สิมาเก่งกู
ปิด เอา
ปิดไฟแบบ ปิดไฟปิดไฟ หามังปิดทำไมหามังปิด ไปเลย
ลงลง
เอา
ปิดปิดปิด
ปิดไฟโอ้โห
เฮ้ยล่ะ
ปิดตรงไหน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยว มือเจ็ดดันมาเลย
แล้วเรามองปิด
เอาปิดกัน เปิดไฟไปเลยท่านผู้ชมเปิดไฟไปเลยเปิดไฟไปเลย
ปิดไป มันสิมาหากองเจ้าเลย
ไปแล้ว ไป